สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ก็ไปดูกันเลย แบบกล่องนะคะคือว่าลุงของคนนี้เขาเป็นไปรษณีย์นะคะ ก็เลยได้สแตมป์ด้วยนะ มาดูกันเลยนะคะสแตมป์ก็จะมี6ดวงแล้วก็อยู่ขอปิดก่อนนะอยู่อำเภอกับจังหวัดเดียวกันนะอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนี่ก็อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ส่งแบบรัฐบาลมาแกะกันเลย นี่คือที่อยู่เรานะ มาแกะกันเลยตัดตัดตัดจึ๊บกระจิกกระจิกกระจิก โอ้ มีแต่ ตัด โอเคต่อมาเราก็มาตัดข้างๆกันนะคะโอ้โหช่างทรมานกันเหลือเกินคือเรานั่งถ่ายอยู่ตรงนี้นะ โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนหรือมีอะไร ไม่ดียังไงอภัยด้วย โอ้ย แกะยากอะ เราขี้เกียจแกะเดี๋ยวเราแกะก่อนนะ เดี๋ยวได้แล้ว จึ๊ก จึ๊ก เต้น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  นี่ มาดูชิ้นแรกกันเลย แพนด้าไม่มีตำหนินี่นะมีแท็กด้วยแหละ มีแท็กนะแต่ไม่มีลายเส้นอะแต่มีแท็ก สโลว์มากเป็นไซส์จัมโบ้อะ ต่อไปเป็น แฮมเบอร์เกอร์คูมานะ ไม่มีแท็กอะ แล้วก็มีอันนี้ ซาลาเปา แล้วก็มีเดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อน แล้วก็มีอันนี้ Hello Kitty โย คือเราไม่กล้าบีบแรง อันนี้หมดไป800นะ800แบบเป๊ะๆเลย ไปกันเลย ก็จะ แกะแล้วจะแพ็คใส่เหมือนเดิมไม่เป็นไร <laughs> เรา มาดูกัน แท็ก โอ้แท็ก น่ารัก มีแท็กด้วยเป็นผู้หญิงด้วยถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยก็จะมีแพนด้านะ เป็นผู้หญิงนี่คือแท็ก มีแท็กอันหนึ่งอะ แล้วก็จะมี Hello Kitty ที่เป็นปังเนี่ยนะ แล้วก็จะมีคูมะแฮมเบอร์เกอร์ ยืดได้ด้วยเส้นอะเป็นสีน้ำตาล อันสุดท้ายนั่นคือซาลาเปาสโลมากเลยนะ สโลมาก โอเค นี่นะของเราก็จะมีแพนด้าอันที่หนึ่ง ไซส์จัมโบ้ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวที่สองที่เราเพิ่มเสียงเพราะมีเสียงรบกวน แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวที่สาม ตัวนี้ตัวที่สี่